กอก เอฟซีในวันนี้นะครับกับชัยชนะ2-0
ก็ โอเคนะดีใจที่3แต้มเพราะว่า เราก็เตรียมมาเจอกับศรีราชาเพราะรู้ว่าศรีราชาเป็นบอลสวย บอล รับส่งบอลดีแล้วเขาเป็นบอลที่เคลื่อนที่ดีมาก เราก็เตรียมตัวมาเหมือนกันก็เกือบเหนื่อยเพราะว่าเขาก็ยังทำได้ดีก็ชมมาทั้งคู่อ่ะเล่นดีครับ
ครับ วันนี้ดูบางกอก เอฟซีเล่นเหมือนไม่ค่อยตามเกมตัวเองนี่เป็นเพราะอะไรครับ
ก็ต้องให้เครดิตคู่สู้ด้วยเพราะคู่ต่อสู้เขาทำให้เราสับสนในเกมรับพอสมควรการ movement การเคลื่อนที่ของเขาอะต้องชมอันนี้เป็นเรื่องที่ น่า จะต้องไป วิเคราะห์แล้วเพราะว่าอย่างน้อยดีกระดูกเขายังเด็กอยู่ ถ้าทีมอื่น เล่นได้แบบนี้ก็แล้วกระดูกถึงก็น่ากลัวแต่นี้มันมีเด็กเล่นเยอะ movement ดีอะไรดีก็เราก็เตรียมมาเหมือนกันแต่ก็โอเคผมก็ยังให้เครดิตเด็กบางกอก เอฟซีนะเพราะว่า เราก็สามารถเบรกการต่อบอลก็ได้เยอะนะเพราะสังเกตคุณไปดูเขาเจอทีมอื่นสภาพสนามเนี้ยเขาต่อเยอะเยอะครองบอลเยอะเยอะแต่เราเปอร์เซ็นต์เงาครองบอลเยอะกว่าเพียงแต่คุณไม่คาดหมายว่าเฮ้ยบางกอก เอฟซีต้องยิงเขาเยอะต้องชนะเหนือเขาเยอะไม่ใช่